ดีเจเดี่ยว อิลลูชั่น
โอเคครับนี่คือมหกรรมสุดยอดการโชว์รถพลังเสียงนะครับ ทั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ห้าสี่ เทศกาลวันคริสต์มาสครับโดยทีมงานบุญลือออโต้คาร์ทีมงานเมกะซอนคาร์เอนเตอร์เทนเมนต์และทีมงานของข้าวต้มรุ่งเรืองนะครับ น้องคนที่พร้อมแล้วเชิญมารถเลยนะครับ เยี่ยม
Five million and forty naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl.
ยิ่งใหญ่อลังการครับ
Woman, the way this life, hold on, wanna be keeping
When you are my God the right
temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you.
นี่โดยทีมงานบุญเรืองออโต้คาร์ครับข้าวต้มรุ่งเรืองศรีสวัสดิ์สาวสามชุกสุพรรณบุรี โปรเกตคาร์ดิโอลาดบัวหลวงอยุธยาครับสัญญาคาร์ดิโอ
Wanna man,
สภาปทุมธานีสองนะครับ เอส เอส Sport Racing ครับลบนนทบุรีนะครับ
I am no sea fish, nor no green banana.
สนใจคาร์ดิโอลพบุรีเทพสถิตคาร์ดิโอสิงห์บุรี
Woman, the way
มีคาร์ดิโอและมาคาร์ดิโอนะครับ
you warm, I got the right temperature to shelter you from the storm.
เยี่ยม
Hold on, girl, I got the right tactics to turn.
รอบนี้แนวอิเล็กโทรเฮาส์ครับ
Wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh. Pump and close and girl, you got the dress out, but you know waist out, girl, you impress out. And if it is out of me, if it is out, I got the remedy to make you deep stress out. Me have to flat to become a God bless out, a girl, if you want it, you have to confess out. And a life we need to see that we just give us out.
Sure.
I got the feeling. I got the feeling. Dance with me.
Let's go.
มองอะไรบ่เห็นเลย คิวต่อไปในช่วงนี้กับดีเจเดียวอิลูชั่นนะครับ เจ้าของฉายาดีเจที่บ้ากามที่สุดในเมืองไทยฮะ เดี๋ยว Sure นี่คือ I got the feeling
We hit the dance floor, looking for models. Me and my whole crew, we popping bottles. Tonight's a good night, and that's the reason. We turn this club.
เมกะทรอนคาเอนเตอร์เทนเมนต์ เอาอีกแล้วอีนี่อีนี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ทันไรเอาอีกแล้ว <laughs> ถ่ายรูปกันได้บันทึกภาพกันได้ครับเต็มที่นะครับกับความเซ็กซี่ของน้องๆโคโยตี้เลดี้
Come on.
เยอะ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 
Tonight's a party, so we gon' go out and sip
รีมิกกันอย่างต่อเนื่องครับ
Waited all week just for one reason, and that's a party. I got this feeling. Somebody dance with me. Somebody dance with me.
เยี่ยม
I got this feeling.
ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นอู่นาดบางคูวัดโดยช่างนาดวินออโต้โดยเซวินนะครับสตาร์ออโต้สองสตาร์ทออโต้นะ สตาร์ทออโต้สองครับโดยเฮียตงนะครับ อาจารย์สมศักดิ์คลาสสิกคาโดยเสียสมศักดิ์ รถบ้านเลขที่ห้าสิบห้าครับโดยเสียเปียก อู่ช่างวัดครับสุพรรณบุรีสวัสดีครับ ออโต้โซนครับโดยเฮียนิรุตนะครับป๊อปการยางโดยคุณป๊อปนะครับ
Let's go.
ที เอ็น Mobile โดยเสียทอนกอเจริญยนต์โดยเสียกอและธีรนันท์สวิตโดยช่างโอ นี่คือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ มีแรงเท่าไหร่ใส่บันเอวไว้แล้วน้องหนูจ๋า นี่คือพลังเสียงจากกระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จากแบตเตอรี่ล้วนๆไม่มีไฟบ้านเกี่ยวข้องแต่อย่างใด แรงแต่มีกัดคมชัดทุกดีบี
So your fucking steps up, rolling high with the star, come catch up. Ain't nobody fucking with us, I betcha. M I A, put your name on the check up. And why get where it all goes down? Swipe
นี่คือสุดยอดเรื่องราวรถพลังเสียงครับระดับแชมป์ของเมืองไทยครับ
Ain't bringing high, don't
และข่าวสนามล่าสุดสุพรรณบุรีเมกะทอนนี่คว้ามาเท่าไหร่ไม่รู้ กี่ถ้วยกี่ถ้วยเสียอันกี่ถ้วย
Let's ride up, throw it out and
ยกไม้ยกมือบอกด้วยนะครับ
bang, bang.
ชอบคนไหนถ่ายคนนั้นเล็งกันไว้ให้ดีครับ
Let's bang it out and we can bang it anywhere, even in my house. But don't think so sick. If you think opposite, I'ma bang your licks. When I say go pop bang, and I say high, throw up your thing. Move to the beat, you can take that swing. And if you don't dance,
Yes, sir.
น้องน้ำน้องน้ำอยู่ไหนครับน้องน้ำอย่า เขย่าดีๆครับพี่กลัวระวังนมตีปากตัวเองแตกนะครับพี่กลัวนะครับพี่กลัว <laughs> เอามาซะเยอะแยะเลย เชื่อ เดี๋ยวยาวตรงนี้ครับ
Take names, look them names at the party, blink this thing. Prince of this, so bring my name, try to come near me, then
พอโคโยตี้ขึ้นปั๊บดีเจกูหมดความหมายเลยนะ ครับ
but I don't get drunk.
ใช่สิกูไม่มีมดลูกนะครับ
Rolling high with the star, come catch up.
อะไรวะได้ทิปแล้วอะไรวะแป๊บเดียวได้ทิปแล้วเหรอวะอะไรวะ เฮีย นี่คือขวัญใจทีมงานเมกะทรอนนะครับ น้องก้อนเนื้อเรา
Set up, rolling high with
<laughs>
catch up. Ain't nobody fucking with us, I betcha. M I A,
บลักกักเลย
check up. And why your way it all goes down? Fight for the city that I call myself. If you fucking up, damn right.
ไหนน้องปวกพี่น้องปวกพี่อยู่ไหนน้องปวกอยู่ไหนวะ
Episodes of the violence bang. Let's go hard,
เต้นดีๆนะลูกเอ้ยน้องปวกพี่อย่าไปแทะไม้เอ็มหลังรถเขาเขาละเฮ้ย
throw it out again. Gang, gang, gang. Let's ride out, throw it out again.
Sure. นี่คือลาบาดารีมิกซ์ครับ แล้วถ้ามีผัวทำท่านี้นะ พูดได้คำเดียวครับ ยันกระเพาะยันกระเพาะ น้องๆเต้นดีๆนะครับระวังพวกคุณพี่ผู้ชายพาเขากอกกนะครับระวังด้วยนะครับเสียอันกูจ้องตาเป็นมันนะครับระวังลากเขากอกกนะ กูสาแอบแล้วเสือกเห็นกูอีกไอเดียวไอ้ห่านี่ เฮีย เซ็กซี่หน่อย วันนี้วันนี้เรามีเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์นะครับในทีมงานตลกทีมงานตลกมานะครับ เซอร์เซอร์เซอร์ ยังไงยังไง วันนี้กว่าจะเดินทางมาถึงร้านพี่บุญลือได้ ผมทะเลาะกับ จี พี เอส นี่ ยาวนานมาก แม่งบอกให้กูชิดซ้าย แต่เสือกไม่บอกให้กูเลี้ยวด้วย <laughs> พอมันบอกให้เลี้ยวซ้ายกูจะเลี้ยวยังไงหาเขาทำถนนอยู่ ยี่ห้อนี้อย่าไปซื้อดีกว่าทีหลังอย่าไปซื้อนะครับ <laughs> จากฉะเชิงเทรามาขึ้นทางด่วนมาแล้ว ถึงนี่มาสามสิบกิโล จี พี เอส พากูอ้อมห้าสิบกว่ากิโลนะครับ ทะเลาะกันทั้งทางเลย ไอ้เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่มีอย่างนี้ด้วยคุณขับรถเร็วเกินกำหนดกูรู้แล้วทางด่วนกูให้กูวิ่งห้าสิบหรือยังไง รุ่นนี้อย่าไปซื้อนะครับ มันบอกว่าไงเลยไหม พอขับเกินความเร็วปั๊บมันบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขับเกินแล้วเฮ้ย เออรุ่นใหม่ด่ากันได้ด้วยเออดีว่ะ แม่งสุดยอด อยากได้รุ่นนี้ครับติดต่อที่เสียอันเมกะทอนได้นะครับรุ่นนี้ครับ เถียงกันทั้งทาง อุ่นหนักๆแน่นๆครับ เดี๋ยว ก่อนแนวนี้เครื่องเสียงรถยนต์ชอบแต่โคโยตี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หนูซอยบ้านเอวไม่ทัน ทันไหมทันไหมน้ำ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 ซอยทันไหม โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวังนมตีปากตัวเองแตกด้วยครับระวังนมด้วยนะครับ <laughs> ไหนไหนช่างนาฏช่างนาฏบางคูวัดอยู่ไหนครับช่างนาฏครับ อยู่ตรงไหนครับ ทักทายดีเจด้วยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนะครับเพราะช่วงนี้กระโปรงหน้ากระโปรงหน้าโดนถอยชนมาเมื่อวานซืนนี้นะครับยังไม่ได้ซ่อมเลย เคลมประกันไม่อยากเคลมครับอยากถ่ายพวกกันเองนะครับขอบคุณนะ
Coffee at the ounce
รวมไปถึงเฮียตงด้วยเฮียตงอยู่ไหนครับ
going down for the night.
เฮียตงอยู่ไหน
I know everything was right, cause my shades
เฮ้ยไป follow หาเฮียตงให้กูหน่อยได้กูจะถ่ายตังค์หน่อย
by the light, five oh ones with my
เฮียตงนี่ไม่ใช่คนธรรมดาเลยครับท่านผู้ชายรู้กันดีนะครับ ผู้ชายเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย สมมติของผู้ชายของเรานะทำมา standard มันไปอย่างนี้ แต่บางคนก็จะไปอย่างนี้ บางคนจะอย่างนี้ บางคนก็จะอย่างนี้ขึ้นนะครับ แต่นี่คือเฮียตรงนะครับตรงอย่างเดียวนะครับรับรองครับทะลุทะลวงแน่นอนนะครับ <laughs> เบาเบาอีหนูเบาเบา แหกแข้งแหกขามาเดี๋ยวกูชี้ตอบส่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เสียกอสวัสดีครับ เสียกออยู่ตรงไหนครับ สวัสดีสวัสดีเสียกอครับ มาครับมาครับขึ้นมาประเดิมนะครับ ขึ้นมาประเดิมนะครับ
My clock started
ทำขวัญนิดนึงนะครับ
cell phone is playing. B B and Rees,
ส่งลูกน้องมาก็ได้ ครับ
what you thinking?
ไม่มาเองไม่เป็นไรนะครับเสียกอนะครับ
Must have been, well, let this
ทักทายกันได้ครับโคโยตี้ได้ไปแล้วนะครับ ไอเดียยังไม่ได้